ซีรีส์กรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทจะได้รับบำเหน็จเงินก้อนนะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับในหัวข้อวันนี้บำเหน็จ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับถ้าเมื่อเสียชีวิตทายาทจะได้รับ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับประกันสังคมนะครับดูแลคุณนะตั้งแต่เกิดนะครับตั้งแต่แรกเกิด จน เข้าทำงานนะครับแล้วก็ ว่างงานเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตรนะจนถึง ชราภาพแล้วก็เสียชีวิตก็ยังดูแลทายาทของคุณต่อนะครับซึ่งเงินในกรณีบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งจะจ่ายให้กับผู้ประกันตนทายาทผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์นะครับซึ่งผู้ประกันตนได้ทำหนังสือบอกเอาไว้นะหรือถ้าไม่ทำหนังสือทายาทผู้มีสิทธิ์ก็จะได้รับร่วมกันนะครับซึ่งตัวเงินนั้นจะได้รับถึง หกสิบ เท่าเลยทีเดียวแต่มันก็มีรายละเอียดเงื่อนไขปลีกย่อยเดี๋ยวเรามาดูกันกรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตายนะครับจะได้รับนะบำเหน็จ ชราภาพนะครับหกสิบ เท่าซึ่งตัวเนี้ยมีการ เปลี่ยนแปลงอยู่ สาม ประเด็นนะครับประกาศกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการระยะเวลาอัตราการจ่ายผลประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพฉบับที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในราชกิจจานุเบกษาซึ่งมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไปเพื่อเป็นหลักประกันในการช่วยเหลือทายาทของผู้ได้รับ บำนาญชราภาพนะครับประเด็นที่หนึ่งของเดิมเนี่ยรับบำนาญชราภาพนะครับถึงแก่ความตายทายาทจะได้รับ สิบ เท่าของเงินบำนาญชราภาพนะครับรายเดือน ที่ได้รับครั้งสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตาย ปรับใหม่นะครับจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบ หกสิบ เดือนเช่นผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ได้รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว ยี่สิบ เดือนก่อนถึงแก่ความตายทายาทจะได้รับบำนาญชราภาพที่เหลืออีก สี่สิบ เดือนเช่นนะครับได้รับมา ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผู้ประกันตนได้รับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็เสียชีวิต นะได้รับมาแล้ว ยี่สิบ เดือนทายาทจะได้รับต่ออีก สี่สิบ เดือนนะครับก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะของเดิมผู้ที่รับเงินบำนาญชราภาพแล้วถูกงดจ่ายเนื่องจากกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนต่อมาถึงแก่ความตายหากบุคคลนั้นได้รับเงินบำนาญชราภาพไม่เกิน หกสิบ เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจากเดิม สิบ เท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนครั้งสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนนะครับมี ปรับใหม่นะครับจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนจนครบหกสิบงวดนะครับก็ใช้หลักการในประเด็นที่หนึ่งเดิมเลย ประเด็นที่สามนะครับผู้รับบำนาญชราภาพอยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้ใช้บังคับนะครับคืออยู่กฎอยู่มาก่อนรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วยังไม่ครบหกสิบเดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจนครบหกสิบเดือนหากในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วแต่จำนวนเดือนเหลือน้อยกว่าสิบเดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นสิบเท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายนี่คือสามประเด็นหลักนะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันบ้าง ถ้าผู้ประกันตนรับเงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับแล้วดันเสียชีวิตเลยโดยที่ไม่ได้รับ บำนาญมาก่อนนะครับไม่เคยได้รับมาก่อนเลยนะกำลังทำงานทำงานทำงานเสียชีวิตปุ๊บ ทายาทจะได้รับเงินชดเชยหกสิบเท่าก็เอาเงินบำนาญที่ควรจะได้รับนะเวลาเราเสียชีวิตเนี่ยเขาจะคำนวณแล้วว่าคุณส่งประกันสังคมมาเท่าไหร่ช่วงหกสิบเดือน สุดท้ายเท่าไหร่แล้วก็จะได้รับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะครับถ้าได้รับบำนาญนะบำนาญช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับไปเข้าสู่คำนวณแล้วได้กี่บาทนะครับ อย่างเช่นในโจทย์เนี้ยได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับคูณหกสิบเท่าก็เท่ากับ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดผู้ประกันตนนะครับได้รับบำนาญมาแล้วนะสิบเดือนนะครับ ได้รับมาแล้วสิบเดือน วิธีการคิดนะว่าจะเหลือให้กับทายาทเท่าไหร่เอาหกสิบตั้งลบสิบนะครับ เหลือห้าสิบเดือนนะครับเอาห้าสิบคูณ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่ากับ สองแสนหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ได้ไปเลยนะทายาทได้รับเงินก้อนตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนในกรณีนะกรณีอื่นๆว่าได้รับบำนาญกี่เดือนได้ ทายาทจะได้รับเท่าไหร่นะครับผมก็เอาตารางมาโชว์ให้ดูเลยอย่างเช่นได้รับมาแล้วสองเดือนนะครับเหลือบำนาญที่จะได้รับอีกห้าสิบแปดเดือนทายาทจะได้รับ สองแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ได้รับมาแล้วห้าเดือนนะครับ เหลือเหลือบำนาญที่จะได้รับอีกห้าสิบห้าเดือนนะครับทายาทจะได้รับ สองแสนหก สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ได้รับมาแล้วเจ็ดเดือนนะครับเหลือบำนาญที่ได้รับอีกห้าสิบสามเดือนทายาทจะได้รับ สองแสนหนึ่งห มื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ได้รับมาแล้ว เก้า เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่จะได้รับอีก ห้าสิบเอ็ด เดือน ทายาทจะได้รับ สองแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ได้รับมาแล้ว สิบสาม เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่จะรับอีก สี่สิบเจ็ด เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ได้รับมาแล้ว สิบห้า เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ได้รับอีก สี่สิบห้า เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ อ่ะ มาดูสไลด์ถัดไป ได้รับมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่จะได้รับอีก สามสิบเก้า เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว ยี่สิบสาม เดือนนะครับ ทายาทเหลือจะต้องได้รับ สามสิบเจ็ด เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ได้รับมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด เดือนนะครับ เหลือบำนาญนะ ที่ทายาทจะได้รับอีก สามสิบสาม เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ได้รับมาแล้ว ยี่สิบเก้า เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ทายาทจะได้รับอีก สามสิบเอ็ด เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ได้รับมาแล้ว สามสิบสอง เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ทายาทจะได้รับอีก ยี่สิบแปด เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว สามสิบสาม เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ทายาทจะได้รับอีก ยี่สิบเจ็ด เดือน ทายาทจะได้รับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว สี่สิบเอ็ด เดือนนะครับ เหลือบำนาญที่ทายาทจะได้รับอีก สิบเก้า เดือน ทายาทจะได้รับ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ได้รับบำนาญมาแล้ว สี่สิบแปด เดือน เหลือบำนาญที่ทายาทจะได้รับอีก สิบเจ็ด เดือน ทายาทจะได้รับ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท นะครับ ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วใครอยากให้คำนวณอะไรให้ดูนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ สวัสดีครับ